เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวน่ารักและอบอุ่นหัวใจจากครอบครัวซุปตาร์สุดฮอต ชมพู่ อารยา และสามีนักธุรกิจหมื่นล้าน น็อต วิศรุต รังษีสิงห์พิพัฒน์ ที่ล่าสุด คุณย่าอุไรวรรณ รังษีสิงห์พิพัฒน์ได้เปิดใจเล่าความหลังในรายการสามแซ่บทำให้หลายคนได้รู้ว่า ครอบครัวนี้แม้จะร่ำรวยระดับแสนล้าน แต่กลับเลี้ยงลูกอย่างเรียบง่าย และอบอุ่นสุดๆ คุณย่าเล่าว่า สมัยที่น็อต วิศรุตยังเป็นเด็ก เขาไปโรงเรียนเองทุกวัน ขึ้นรถเมล์สาย 3ด้วยตัวเอง และบางครั้งยังนั่งเลยไปถึงหมอชิตอีกด้วย ซึ่งคุณย่าบอกว่าไม่เคยสปอยด์ลูก แต่เลือกให้เรียนรู้ชีวิตและความรับผิดชอบด้วยตัวเองตั้งแต่เล็ก เพื่อให้รู้จักคุณค่าของความพยายาม โมเมนต์อบอุ่นยังมีอีก เมื่อในรายการยายหนิง คุณแม่ของชมพู่ ได้เล่าถึงความประทับใจในตัวคุณย่าอุไรวรรณว่า ช่วงที่สามีป่วยนอนโรงพยาบาลนานหลายเดือน คุณย่ามาเยี่ยมและอยู่เป็นเพื่อนทุกวัน จนทำเอาทั้งสตูดิโอ รวมถึงชมพู่ อารยาถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่ ปัจจุบันคุณย่าบอกว่า ชีวิตสบายแล้ว แค่ขอดูแลสุขภาพให้ดี เพราะมีทั้งลูกชายสุดเก่ง ลูกสะใภ้น่ารัก และหลานๆที่สดใสอย่างสายฟ้า พายุและน้องเกล เติมเต็มชีวิตให้มีแต่ความสุข บอกเลยว่า ครอบครัวนี้ทั้งอบอุ่น มีคุณภาพและเรียบง่ายอย่างแท้จริง